เฮ้ยข้างล่าง
โอ้ตัวเดียวไอ้เหี้ย ว่าแล้วยินเสียงรถอยู่หลัง
เฟซบุ๊กตะวัน
โอ้โห
เจอคนอย่างน้อยเลยตอนนี้
คิดว่า
น้ำมันเราจะหมดว่ะพี่ มีน้ำมันปะเนี่ย
ไปอยู่ ไม่มี
โอ้โหเนี่ยคูณไกล
เขาเพิ่งได้คูณไกลกันแล้ววะนะ
เฮ้ยเยี่ยมมีว่ะ
กูไม่รู้กูจะหาไหนละ
ยังไงรถ
Marked a location.
ใช่เหรอ
ใช่ ดูดิโอ้โหตามพอดีอ่ะ
ไหนพี่ขับมั่ง
<laughs> ได้เชื่อ
ผมอยากยิงไง
ได้น้องชายเดี๋ยวพาไปตีลังกา
เผื่อพี่จะดวงสมพล สมพงษ์กับ
สมพล
สองคน
สมพล
ชื่อใคร
เป็น
สมพล
บ้างครับเนี่ย
น้องสมพร
เอาไปน้องสมพงษ์เนี่ยเหรอี้
ไอ้เห ย สมปองอะดิ
อ้าวรู้สมชาย โอ้ย มีใครอยู่ซ้ายบ้าง
วงก็มีอยู่แค่เนี้ย
เนี่ยก็มีแค่วง
ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
กูถูกก็ถูกโอก
ออกมาออกมาออกมา ไม่มีเลย
มันไปยิงกันตรงไหนวะ
มันยิงตรงไหนอะวะ
เขาแดงว่าวะพี่ไปดูดิ
ผมว่า มิลาม่าเชื่อผม
ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
จริง
เองก็มีเหตุผลของเอง
จริง เส้นทางที่กูเลือกเดิน แถวหน้าเราเนี่ยแหละผมว่า
เขาแถวหน้าเราอ่ะพี่โจ
ใช่เหรอ
จริง พี่ขับออกนอกวงทำไม
มาเรามาหางานมาวงเพิ่งเปลี่ยนฮะ
อ๋อ
เออ
ดูทางที่เราไปอ่ะไปทางเนี้ยเส้นเนี้ย มาเขียวอ่ะ
กูไล่ของวงอ่ะ
เส้นอิมอ่ะ ไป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 ออกซ้ายไป
เดี๋ยววนหน้าหน่อยไปนะ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ออกไปเปิดโปรมองแป๊บ
เห็นว่าบ้านนั้นอ่ะ รถจอด
เฮ้ย
เออเต็มเลย
อยู่ไหนวะ คอกันโหดจังวะ
น่ะขับรถอยู่น่ะ เรียบักกี้จอดสลัมขวาว่ะ
พักอะไรนี่กันนะ มีของไทยแล้ว มีป่ะนี่
วิ่งออกมาโล่งๆตัวนึง
อุ้ยเหี้ยรัด
ไปดิไปดิไปดิ
ตรงไหนวะ
บ้านเลยบ้านเลย
Marked a location.
บ้านมาเขียวบ้านมาเขียว
เฮ้ยแปลก
เฮ้ยเฮ้ยออมใจเย็นออมใจเย็น
โอ้โหเฮ้ย พี่เนี่ยเข้ามาเลยพี่มันอยู่ห้องกลาง เออไฟไปแล้วพี่ชุบได้
ผมทำเน็ต เอ้ยมันขึ้นราคา
กูดึงนะกูดึงนะ
พี่สโมกให้หน่อยดิ
สองตัว
กูโดนลากอีกแล้ว ระวังมันชุบนะ
ได้ลงพี่ปั๊มยาอยู่นะ
เหลือกี่ตัว เฮ้ยน้องไฟกูเอ้ยตายว่ะ
แล้วสอง
ซ้ำ
ตามใช่ปะ
ตัวหนึ่ง
โอ้ยยานาบ้านด้วย
เฮ้ยเจ็บแล้ว
เรียบร้อย
เยี่ยม เฮ้ยไม่น็อก
ไอ้เหี้ยกูจะเชื่อ
หาตั้งนานสุดท้ายมาตาย
แช่งคืน แช่งคืน
เสียง
ผมแดง
แช่งคืน
เว้ย
อยากสนใจมึงนะจะเล่นแล้ว
เล่นคนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
จะเล่นแล้ว
มาสี่กับหนึ่ง
<laughs> มาสี่ใจสามอ่ะ โหรถแต่ละคนคุณเลยเชื่อนะ คนก็เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย สวย <laughs> สวยอะไรพี่เหลือคนเดียว
แล้วโดน1 ใน 4จักรพรรดิจริงว่ะ แอตแทกเกอร์คู่หูเอ็กคูลิเซียกับนูรินว่ะ
ถ้ามันน็อกวงอีกแล้ว ตายวง เฮ้ยที่มันโง่จังวะ
มันคือไอใช่ป่ะ
โหยโหยหนึ่งสี่
วันนี่ไง เอาเลยเอาเลย